ความทรงพลังในตัวของคุณ ความแข็งแกร่ง นะ ความมุ่งมั่นในตัวของคุณนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูจุดแข็งนะคะ ของคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้นะคะ ว่าจุดแข็งของคุณนะคะ เป็นอย่างไร ขอเช็คพลังงานนะคะ และขอดูจุดแข็งของคุณแบบเน้นๆนะคะ เพื่อเป็นการเรียกถึงพลังงานของคุณกลับมานะคะ ให้แบบเต็มร้อยนะคะ เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่สิ้นปีนี้ด้วยนะ วีก็เลยอยากทำหัวข้อนี้นะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็ให้คุณเผื่อจะจำตัวเดิมของตัวเองได้ เพราะว่าแบบเราสู้ชีวิตก็หนักมาแล้วเนาะ ทีนี้บางทีมันก็มีแบบอ๊องๆ เอ๋อๆ อะไรอย่างงี้บ้างนะคะ ที่เราอาจจะแบบ เอ้า เราเคยผ่านจุดนี้มาแล้วนี่ เอาแสดงว่าที่เราเจออยู่เนี่ยมันก็จิ๊บๆเลยนะ มันก็จะมีบางอย่างที่เราหลงลืมนะประสบการณ์ของตัวเองไป ทีนี้เรามาดูว่าจุดแข็งในตัวของคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้เป็นอย่างไร ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ใบแรกพลังงานแห่ง Three of Pentacles นะคะ คุณเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษานะคะ เป็น เอ่อ กัลยาณมิตรที่ดีให้กับผู้อื่นเสมอนะคะ คุณเป็นคนที่มองการไกลแล้วก็มีวิจารณญาณในการ เอ่อ ทำสิ่งต่างๆเนาะ มาตั้งแต่วัยเยาว์แล้วนะคะ คุณจะเป็นทีมแล้วก็เป็น เอ่อ เพื่อนพ้องที่ดีให้กับผู้อื่น วิรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่คิดดีทำดีเสมอต้นเสมอปลายนะ และใบที่สอง Three of Cups อุ๊ย สามสาม แล้วก็คุณเป็นคนที่ชอบเห็นผู้คนรักกัน สิงสาราสัตว์ สิ่งเล็กๆน้อยๆนะ การที่คุณได้เห็นผู้คน เอ่อ ช่วยเหลือกัน พยุงกัน แล้วก็อยู่เคียงข้างกันเนี่ย เป็นอะไรที่จิตวิญญาณคุณชื่นชอบมาก มันเลยทำให้คุณน่ะเป็นสิ่งนั้นด้วยตัวของคุณเองด้วยนะ พลังงานแห่งสามเหรียญ และก็สามถ้วย คุณอาจจะเคยประสบความสำเร็จผ่านการเป็นทีมมาแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะมีบางอย่างที่มีประสบการณ์ มีด้านดีแล้วก็มีด้านเสียเนาะ ก็จะทำให้คุณน่ะได้ไปเรียนรู้ถึงเรื่องของการล้มเหลว หรือว่าบางจุดที่เราไว้วางใจผู้อื่น หรือเราอะอินมากเกินไป จนทำให้บางครั้งเราอาจจะสามารถพังบางอย่างโดยที่เรายังไม่ได้ปรับด้วยความอ่อนโยนอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าคุณอินจริงจัง แล้วก็จริงใจมาก พอเวลาที่โดนเนี่ย มันทำให้คุณเจ็บหนัก แล้วก็เอ่อ ประคองตัวเองไม่อยู่นะ อารมณ์แบบวุฒิภาวะไม่ถึงเนาะ ใน ในวัยเยาว์อย่างงี้ก็ได้ค่ะ แต่คุณเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ที่หนาแน่น แล้วก็ เอ่อ ได้เจอผู้คนเยอะนะ โอเคนะ ทีนี้ขอดูอีกหนึ่งพลังงานให้กับคุณหน่อย และแปดไม้เท้า คุณเป็นคนเร็ว ทำอะไรรวดเร็ว คิดเร็ว ทำเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มุทะลุก็ได้นะ คิดอะไรก็ทำเลยนะคะ และตอนนี้รู้สึกว่าคุณกำลังเผชิญหน้ากับ เอ่อ การตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่อาจจะทำงานด้านโลกออนไลน์นะ ทำงานด้าน เอ่อ เป็นครีเอเตอร์นะ มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหานะคะ เป็นครูอาจารย์นะ ทำงานผ่านด้านสื่อโซเชียล แบ่งปันองค์ความรู้ อะไรแบบนี้นะคะ ทำงานเกี่ยวกับ เอ่อ การให้ผู้คนสูงนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้นะคะ แล้วมาดูจุดแข็งของคุณว่าจะเป็นอย่างไร ขอสามใบในการดูจุดแข็งของคุณ ใบแรกพลิกมาแล้วนะคะ Queen of Pentacles จุดแข็งของคุณคือคุณเป็นคนที่หาเงินได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นคนที่ทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง มีความมั่นคงในจิตวิญญาณนะ จุดแข็งของคุณคือคนที่ไม่ได้ให้การเงินนะคะมา เอ่อ อยู่เหนือนะ ต่อให้จะมีคนให้เงินคุณ คุณก็ไม่ได้คิดว่าคนนั้นจะต้องแบบมีบุญคุณอะไรเยอะแยะ แบบถึงขั้นต้องชดใช้กันอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณได้มาคุณก็ทำดีตอบแทนนะคะ แบบตรงไปตรงมา แล้วก็ใช้เงินนั้นอย่างซื่อสัตย์สุจริต ไม่ ไม่ได้แบบต้องมา เอ่อ สรรเสริญอะไรขนาดนั้น ซึ่งคุณก็ตอบแทนด้วยความจริงใจ แล้วก็การใช้จ่ายอย่างตรงไปตรงมา การพัฒนาฝีมืออะไรแบบเนี้ย เออ คุณเป็นคนที่การให้และรับของคุณจะไม่มีแบบถึงพลังของความที่ต้องมา เอ่อ อวยยศอวยชัยกัน แต่เป็นการชื่นชมและเคารพซึ่งกันและกันอย่างแท้จริงนะ นี่คือจุดแข็งของคุณ คือใครไม่สามารถ เอ่อ ซื้อจิตวิญญาณของคุณได้ หรือเอาเงินมาซื้อได้ หรือว่าเอาข้าวของเงินทอง หรือเอายศถาบรรดาศักดิ์มาข่มคุณอะไรเงี้ย ทำไม่ได้ คุณไม่ คุณไม่อนุญาต คุณ นี่คือจุดแข็งของคุณ โอ้ นะ และต่อไป อย่างมาฟัง random เนี่ย ถ้าเป็นแม่หมอหรือว่าทำคลิปที่พ่อหมอแม่หมอหรือคนที่ทำคลิปที่เขายังติดในกิเลสรักโลภโกรธหลงเนี่ย คุณก็เลือกที่จะไม่ฟังนะคะ คุณเลือกที่จะฟังที่มันพัฒนาจิตวิญญาณ หรือ เอ่อ เลือกที่จะเสพสิ่งที่มีประโยชน์ต่อคุณจริงๆอะ เออ เพราะ Queen Queen of Pentacles เป็น เป็นคนที่ละมุนละไม แต่ไม่ได้ตัดสินคนนะ แต่คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรอะ เออ เนี่ยคือจุดแข็งของคุณ และใบที่สอง แปดถ้วย คุณเป็นคนที่ได้ได้ move on คุณ move on จริงนะ คุณเป็นคนที่ถ้าจบก็คือจบ ไม่ ไม่ลีลา ไม่เล้าหรือ แต่ก่อนที่จะจบอะไรเงี้ย คุณจะแก้ไขสถานการณ์ หรือพยายามจนถึงที่สุดแล้ว แต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องไปก็ต้องไป เป็นคนที่แบบ สมมุติว่าคุณมีเวลาสองชั่วโมงที่จะไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เอ่อ มันครบแล้ว คุณก็ขอกลับได้เลย คือไม่ลีลาไม่ขอเพิ่ม แต่ถ้ามันเพิ่มได้คุณจะเพิ่มให้ได้นะ แต่ถ้าไม่ เพราะว่าคุณต้องดูแลสุขภาพ คือคุณเป็นคนที่ success อะ เป็นคนที่จริง จริงใจ จริงจังกับสถานการณ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นคุณจึงเป็นคนที่เวลาทำอะไร หรือเวลาจัดการอะไรเนี่ย คุณสามารถทำได้ตามนั้น ตามสั่งเลยนะ คุณเซตระบบตัวคุณไว้ยังไง คุณก็สามารถทำได้ตามนั้นเลยนะคะ เป็นคนที่ move on เก่งมากด้วย คือไปหน้าจนทุกคนงงว่าแบบ เอ้า ไปถึงขนาดนั้นได้ยังไงอะ ปกติคนเจออะไรแบบเนี้ยอาจจะติดเศร้า ติดวนลูป แล้วคุณก็อาจจะเคยเป็นเวอร์ชันนั้น แต่คุณเรียนรู้เร็ว คุณจบเร็ว แล้วก็คุณ next คะ next เร็วอะ เออ เนี่ยคือจุดแข็งของคุณ และอีกหนึ่งใบนะคะ หกเหรียญ จุดแข็งของคุณคือคุณเป็นผู้ให้ก่อน ไม่ว่าจะเกิดอะไรคุณ คุณหยิบยื่นก่อน เพราะว่าไม่ได้หมายความว่าคุณรวยหรืออะไรนะ แต่คุณมีน้ำใจ คุณแสดงความเป็นมนุษยชาติ มนุษยธรรม คุณแสดงจุดยืนที่เท่าเทียมกันให้กับทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณออกไปจากความสัมพันธ์หรือหยุดความสัมพันธ์ หรือคุณต้องพัฒนาตนเองขยายเติบโตเนี่ย มันไม่ได้ยากสำหรับคุณเลยนะ ถ้าคุณจะไปข้างหน้าโดยที่ไม่จำเป็นต้อง ไม่มีบุญคุณติดอะ วีรู้สึกว่าจุดแข็งของคุณคือคุณสามารถตัวเย่จากทุกคนได้เลย เพราะคุณพัฒนาตัวเองฝึกทั้งการให้การรับนะคะ การอยู่บนโลกทั้งความจริงและด้านมิติของจิตวิญญาณ เป็นคนที่ เอ่อ stable แล้วก็ balance ได้อย่าง เอ่อ มั่นคงจริงๆ และไพ่ใต้สำรับคือ The Fool จุดแข็งของคุณคือคุณ คุณไม่ตกเป็น เป็นพวกพรรคพวกใคร คุณขึ้นตรงต่อเบื้องบน และทุกคนที่ขึ้นต่อเบื้องบนน่ะ ถึงจะเป็นพรรคพวกโดยอัตโนมัติแบบตามธรรมชาติ คุณไม่มี ไม่มีกฎเกณฑ์อะไร แต่มันเป็นกฎเกณฑ์ของเบื้องบนที่สร้างไว้เข้าใจปะ ตัวคุณเองคือแบบให้ทุกคนเป็นทุกคน แต่คุณอยากจะชั่ว คุณอยากจะดี คือเป็นได้เลยนะ แต่คุณต้องเลือกที่จะเป็นคนแบบนี้ เพราะคุณเป็นของเบื้องบนน่ะ คุณเป็นลูกรักจักรวาล คุณ คุณถวายจิตวิญญาณให้กับความดี แล้วก็ความชอบธรรม ความมั่นคง อย่างแท้จริงแล้วอะ โอ้ เนี่ยคือจุดแข็งในตัวของคุณ มันเลยเป็นจิตวิญญาณแห่งอิสระที่ไม่ได้ถูกควบคุมโดยระบบใดเลย แต่คุณสามารถอยู่ได้ในทุกระบบด้วยนะ แต่คุณไม่ตกเป็นทาสของระบบ คุณเข้าใจว่าระบบนี้มีไปเพื่ออะไร แล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึกใครขู่อะไรก็ทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะว่าคุณเข้าใจแล้วก็เผชิญหน้ากับมันทุกๆอย่างแล้ว นี่คือจุดแข็งของคนที่พามาเจอ random ในวันนี้นะคะ โอ้ เลิศมากค่ะ โอเค ขอดู Number of God ให้คุณหน่อย สามใบ แปดสิบเก้า การเข้าสู่โอกาสในทางธุรกิจใหม่นะคะ จุดแข็งนี้กำลังนำพาคุณก้าวเข้าสู่โอกาสธุรกิจใหม่ด้วยนะคะ และ ห้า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  ทุกสิ่งกำลังอวยพรหัวใจที่ดีของคุณ เจ็ดแปดเจ็ดแปด บอกว่าจงเติบโตอย่างองอาจ และนี่แหละจุดแข็งนี่แหละทุกคน นี่คือจุดที่คุณควรควรดีใจ แล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะ ขอนำขอข้อพระคัมภีร์ให้กับคุณหน่อยนะคะ ในยากอบนะคะ บทที่สี่ พระวจนะตรัสว่าอะไรเป็นสาเหตุของสงคราม และการทะเลาะวิวาทกัน มันมาจากความปรารถนาชั่วของท่านที่ต่อสู้อยู่ภายในตัวของพวกท่านไม่ใช่หรือนะคะ ก็ตรงไปตรงมานะคะทุกคน ใครที่เขายังมันก็จะเกิดแบบนั้นแหละเนาะ แต่ว่าวีเชื่อว่าคนที่มาเจอ random ในวันนี้คุณสามารถที่จะ เอ่อ Calm down ตัวเองได้นะคะ และสามารถที่จะยืนหยัดนะคะต่อสู้บนเส้นทางของคุณได้นะ แต่นี่แหละเป็นสาเหตุที่เบื้องบนอาจจะอยากให้คุณรู้ เพราะว่าตัวของเขาเองก็กำลังต่อสู้ หรือฝั่งตรงข้ามก็กำลังต่อสู้ภายในของเขาเองเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่จะยอมต่อพลังของเบื้องบนก็จะทรงพลังเร็วแล้วก็ abundant เดินหน้าได้อย่างรวดเร็วค่ะ ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับ Random ในวันนี้นะคะ วีขออนุญาตฝากนะโปรโมท Moisture Balm นะทุกคน แล้วก็วีรับให้คำปรึกษาแล้วก็มีคอร์สสอนอ่านไพ่ยี่สิบสี่นะคะ เวลาหมดแล้วนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอให้ทุกคนได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อนะคะ เป็นคำอวยพรที่มาจากใจจริงๆ แล้วก็อยากให้เกิดขึ้นตามนั้นจริงๆเสมอเมื่อเมื่อวีพูดนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ